คอนโดเปิดใหม่ในเมืองขอนแก่นที่ตอบโจทย์ของคนรักเมืองและรักธรรมชาติ ที่นี่เลย OceanOasis ที่จะมาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ถึง 2 ชั้น และสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน มีสระว่ายน้ำ half โอลิมปิกยาว 25 เมตร พร้อมสระเด็ก มีฟิตเนสและ co-working space ส่วนสายรักธรรมชาติมีสวนลอยฟ้าไว้รับลมชมวิว มีลู่ไว้ให้เดินเล่นจ็อกกิ้ง มียิมกลางแจ้งและสนามเด็กเล่น พร้อมพื้นที่สีเขียวอีกเพียบ จะมานั่งเล่นพักผ่อนหรือจัดกิจกรรมก็ได้ ไปดูห้องกันเลย เริ่มจากห้องสตูดิโอ เข้ามามุมนี้เป็นมุมพักผ่อนไว้นั่งเล่นดูทีวีได้ เข้าไปตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือโต๊ะเครื่องแป้งเอาไว้สำหรับแต่งตัว และห้องนี้เข้ามาในขนาดใหม่ใหญ่ขึ้นเป็นสัดส่วนมากขึ้น ถูกใจหลายคนแน่นอน ส่วนครัวจะเป็นระบบปิดติดระเบียงแยกออกจากห้องนอน ให้ความรู้สึกเหมือนห้อง one bedroom ห้องน้ำก็แบ่งโซนแห้งโซนเปียกมาให้เรียบร้อย ไปกันต่อที่ห้อง one bedroom จะเป็นห้องหน้ากว้าง จัดแบ่งพื้นที่ใช้สอยเป็นสัดส่วน ชอบที่มีกระจกกั้นระหว่างมุมนั่งเล่นกับห้องครัว ช่วยกันกลิ่นได้ดีและทำให้ห้องดูโปร่งโล่งสบาย ส่วนห้องนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นห้อง one bedroom plus จะเพิ่มห้องอเนกประสงค์มาให้อีกหนึ่งห้อง ไว้สำหรับเป็นห้องทำงานได้เลย คือทุกพื้นที่สามารถใช้สอยได้ประโยชน์สูงสุดจริงๆ แล้วยังอยู่ในทำเลทองในเมืองขอนแก่น ใกล้ม.ขอนแก่น โรงพยาบาลราชพฤกษ์ ย่านธุรกิจการค้า โรงเรียนและศูนย์ราชการ ตรงตามคอนเซปต์ Oasis in the City สุนทรียะแห่งการใช้ชีวิตที่สงบใจกลางเมืองขอนแก่น และทั้งหมดที่พูดมาในราคาล้านต้นๆเท่านั้น เปิดจองแล้วเริ่มต้นเพียง 5,000 บาท และสามารถเข้าไปชมห้องตัวอย่างได้แล้ววันนี้ที่ OceanOasis Khonkaen